สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ BOON News ประจำวันเสาร์ที่ สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ซึ่งทุกท่านนะคะ สามารถรับชม BOON News ได้ทาง Facebook BOONnews YouTube ข่าวบุญ News และยังสามารถรับชมและทบทวนใน Zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม และทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น by ดี เอ็ม ซี ด้วยค่ะ และในวันนี้ก่อนที่เราจะไปรับชมข่าวที่น่าสนใจ เราไปรับฟังโอวาทอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโย พิธีถวายมหาสังฆทาน สี่หมื่น กว่าวัดทั่วประเทศ บทที่ว่า เลี้ยงพระทั้งแผ่นดิน สี่หมื่น กว่าวัด หาทำได้ง่ายซะที่ไหน โอกาสดีๆอย่างนี้ รีบมากอบโกยบุญ อยากให้ได้บุญเยอะๆ เลยนิมนต์พระมาเยอะๆ ไม่ใช่จะอวดรวยอะไร แต่อยากให้ได้บุญกันเยอะๆ แหล่งแห่งเนื้อนาบุญอย่างน้อย วัดละบาทก็ยังดี โอกาสอย่างนี้มันเกิดขึ้นง่ายซะเมื่อไหร่ ถ้าง่ายก็เกิดนานแล้ว เกิดขึ้นได้ในยุคนี้ เพราะถึงจังหวะที่ทุกคนจะรวยกันแล้ว อย่างน้อยก็รวยบุญ รวยบารมี แล้วก็รวยมันนี่ เมนี่มันนี่ มานี่ คุณผู้ชมคะ ในช่วงนี้เราไปเยือนธุดงคสถานอำนาจเจริญ เพื่อไปรับชมภาพบรรยากาศพิธีทอดผ้าป่าสร้างกุฏิสงฆ์ บรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความปลาบปลื้มปิติ เราไปรับชมภาพบรรยากาศงานบุญนี้ได้จากรายงานพิเศษค่ะ
ธุดงคสถานอำนาจเจริญ นับเป็นศูนย์สาขาของวัดพระธรรมกายอีกแห่งหนึ่ง ซึ่งมีความมุ่งมั่นตั้งใจทำงานเผยแผ่ขยายพระพุทธศาสนา วิชาธรรมกายไปทั่วโลก ควบคู่กับการสร้างศาสนทายาท ผ่านการบรรพชาหมู่สามเณร และอุปสมบทหมู่พระภิกษุรุ่นต่างๆ โดยคัดสรรพุทธบุตรที่จะมาเป็นศาสนทายาทเพื่อช่วยสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ขณะเดียวกันก็ต้องสร้างศาสนสถาน สร้างที่พักอาศัย ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์เพื่อใช้เป็นสถานที่ประพฤติปฏิบัติธรรม เมื่อวันที่ ห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ธุดงคสถานอำนาจเจริญได้จัดพิธีทอดพระป่าสามัคคีสร้างกุฏิสงฆ์ ภายในงานได้รับความเมตตาจากพระมหาอนุชาอภิชาโตส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดอำนาจเจริญเป็นประธานสงฆ์ และได้รับเกียรติจากคุณสมหญิงบัวบุตรคณะที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานฝ่ายฆราวาส โดยมีกัลยาณมิตรวิชินกัลยาณมิตรพิสมัย กัลยาณมิตรวัชรพงศ์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์องอาจโสมอินเป็นประธานทอดพระป่าสามัคคี พร้อมด้วยคณะประธานรองมหาเศรษฐีผู้ใจบุญอีกสี่คณะ โดยกัลยาณมิตรวัชรพงศ์โสมอินได้เล่าถึงความตั้งใจ ที่ได้มาเป็นประธานทอดพระป่าสามัคคี เพราะอยากเป็นส่วนหนึ่งที่จะได้ช่วยงานเผยแผ่พระพุทธศาสนา
เห็นความสำคัญของการทำบุญนี้ก็คือธุดงคสถานแห่งนี้นะครับพระอาจารย์ท่านมีความตั้งใจมากๆที่จะเผยแผ่พระพุทธศาสนานะครับก็ที่นี่เริ่มสร้างมาแค่ประมาณเจ็ดปีแต่ว่ามีกิจกรรม ทั้งอบรมพระเณรนะครับอุบาสกอุบาสิกานะครับแล้วก็นักเรียนเยาวชนเนี่ย ทั้งปีเลยนะครับผมได้เห็นภาพกิจกรรมทาง Facebook ของพระอาจารย์แล้วก็รู้สึกศรัทธาแล้วก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้ธุดงคสถานแห่งนี้นะครับเป็นแหล่งที่เผยแผ่พุทธศาสนาได้ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ พอดีคุณพ่อวันเกิดวันนี้พอดีนะครับก็อายุครบแปดสิบปีนะครับ ท่านก็อยากจะทำบุญใหญ่ครับในฐานะที่ผมเองก็ได้ชวนท่านเข้าวัดมาสักสิบกว่าปีแล้วครับก็อยากให้ท่านได้บุญนี้ด้วยนะครับ ท่านเป็นคนที่เขียนฎีกาบอกบุญเองนะครับแล้วทำซองเองนะครับไปเก็บซองแบบน่าจะเป็นพันซองได้ซองละยี่สิบบาทห้าสิบบาทร้อยบาทนะครับก็ให้ท่านได้ อยากจะส่งเสริมให้ท่านได้ได้ได้ทำหน้าที่เผยแผ่แล้วก็ แบ่งบุญให้ทุกๆคนนะครับก็เลยบอกว่าให้คุณพ่อทำเต็มที่เลยนะครับ ส่วนเหลือเท่าไหร่ผมก็จะเป็นเจ้าภาพทั้งหมดเองนะครับก็ปลื้มมากครับ
ด้านศูนย์ปฏิบัติธรรมพระมงคลเทพมุนี จังหวัดสุพรรณบุรี ได้จัดพิธีตักบาตรสามเณรในโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ห้าพัน รูป ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และประกอบพิธีบุพเปตพลี อุทิศส่วนกุศล ให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมพระมงคลเทพมุนี อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี ได้จัดกิจกรรมงานบุญพิธีตักบาตรสามเณรบวชใหม่ ในโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ห้าพัน รูป ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยภายในงานบุญพิธีได้รับความเมตตาจากพระครูปลัดทวี พระมเทโว ประธานสงฆ์ ได้รับเกียรติจากนายรัชกฤษพยัคฆ์ นายอำเภอสองพี่น้อง ประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมทั้งได้นำกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ เพื่อแสดงถึงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริง ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมใจปฏิบัติธรรม กลั่นกายและใจให้สงบนิ่ง ทำใจให้ผ่องใส เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญ จากการสร้างมหาทานบารมี ตามเสียงเทปนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโย พร้อมกันนี้กัลยาณมิตรวัฒนา สาลีงาม ได้เป็นประธานนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน จากนั้นสามเณรได้แปรแถวเพื่อรับบิณฑบาตจากญาติโยมผู้ปกครอง ที่ได้เตรียมข้าวสารอาหารแห้งมาร่วมตักบาตร ทุกท่านตั้งใจเดินทางมาสั่งสมบุญสร้างมหาทานบารมี ร่วมกันตักบาตรสามเณร เป็นที่น่าชื่นชมและอนุโมทนาบุญอย่างยิ่ง ซึ่งสามเณรหลายรูปที่ไม่เคยออกจากอ้อมกอดของมารดาเลย และวันนี้จากอ้อมกอดมารดาสู่ผ้ากาสาวพัสตร์ จากอ้อมกอดมารดามาสู่ทางธรรม ได้มาฝึกสิ่งที่ตลอดชีวิตไม่เคยฝึก ได้มาทำในสิ่งที่ตลอดชีวิตไม่เคยทำ และสามเณรทำได้ดี ซึ่งในวันนี้สามเณรเหล่านี้ได้มาเป็นเนื้อนาบุญให้กับญาติโยมในวันนี้ หลังจากนั้นได้จัดพิธีบุพเปตพลี เพื่อทำบุญอุทิศบุญแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว และสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ซึ่งในวันนี้ตรงกับวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนห้า โดยภายในงานพระครูปลัดทวี พระมเทโว ประธานสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรมร่วมกัน เพื่อทำใจให้ผ่องใส กลั่นกายใจให้บริสุทธิ์ ตามเสียงเทปนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโย ต่อด้วยกัลยาณมิตรจันทนาสายชุม ประธานบุญพิธี ได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย หน้ารูปผู้วายชน ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้สวดพระพุทธมนต์ ส่วนสามเณรได้ร่วมกันทอดผ้าบังสุกุล ในโอกาสนี้ประธานบุญพิธีและผู้ปกครอง รวมทั้งสาธุชนได้ทอดผ้าบังสุกุล สำหรับการทำบุญบุพเปตพลีในวันนี้เป็นการแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทิตา ระลึกถึงคุณงามความดีบุพการีผู้มีพระคุณ ตลอดจนหมู่ญาติผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เพื่อให้เขาเหล่านั้นได้รับบุญได้เต็มที่ นอกจากนี้กัลยาณมิตรจันทนาสายชุม ยังได้นำกล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหาร และสาธุชนได้ร่วมกันถวายต้นผ้าป่า ทั้งนี้ประธานสงฆ์ได้กล่าวให้โอวาทเรื่องของการทำทาน ศีลและภาวนา ซึ่งท่านกล่าวว่าการทำทานทำให้เรามีทรัพย์ จะทำให้เราไม่อดไม่อยาก แต่บางคนไม่เคยทำทานเลย เพราะหวงแหนทรัพย์ อย่างน้อยตอนเช้าให้หมั่นสั่งสมบุญตักบาตรให้ได้สม่ำเสมอ สิ่งใดที่เราทำไว้สิ่งนั้นก็จะให้ผลต่อเราไม่ช้าก็เร็ว และการรักษาศีลก็ทำให้เรางดงาม รวมถึงให้ความแข็งแรง เรื่องบุญนั้นเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ ทั้งภพนี้และภพหน้าค่ะ
บรรยากาศวันนี้นะครับต้องถือว่ามีความปลื้มปิตินะครับแล้วก็เห็นความ สามเณรที่บวชใหม่นะครับประพฤติปฏิบัติตนและก็มีการวางแนวทางในการสอนนะครับผมเชื่อว่าทุกวัดที่มีการบวชสามเณรเนี่ยก็คือเพื่อให้เด็กๆได้ใช้เวลาว่างในช่วงปิดเทอมนะครับมาเรียนรู้หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าต้องถือว่าบรรยากาศอย่างหนึ่งของการตักบาตรคือความอิ่มเอมเปรมใจนะครับของพ่อแม่นะครับซึ่งเป็นผู้ที่พาลูกเณรมาบวชเพื่อมาร่วมทำบุญนะครับฉลองสามเณรนะครับด้วยการตักบาตรนะครับข้าวสารอาหารแห้งบำรุงพระพุทธศาสนาและก็เป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนานะครับซึ่งก็บอกว่าในทุกวันพระก็เชิญชวนทุกท่านนะครับร่วมในการทำบุญตักบาตรนะครับก็ถือว่าบรรยากาศวันนี้นะครับมีความอบอุ่นนะครับแล้วก็มาเอาบุญใหญ่ด้วยกันครับผมครับขอบคุณมากครับ
ปลื้มมากๆเลยนะคะ มาที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมที่สองพี่น้องนะคะ ได้ทำหลายบุญเลยนะคะ บุญตั้งแต่เช้าก็คือบุญตักบาตรพระ แล้วก็น้องเณรนะคะ เณรวันนี้เยอะแยะมากมายเลยก็ปลื้มมากนะคะ ได้มีพิธีบุพเปตพลีด้วยนะคะระลึกให้แก่ญาตินะคะ นี่ก็เพิ่งเสียคุณแม่ไปนะคะ ได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว ก็วันนี้ได้เป็นโอกาสในการที่จะมาทำพิธีบุพเปตพลีเพื่อที่จะ ให้บุญกุศลแก่ท่านนะคะ ให้ท่านมีความสุขอยู่ในสัมปรายภพนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ชาวพุทธนะคะ มาทำบุญนะคะทำบุญใกล้ๆบ้านก็ได้ค่ะ ตักบาตรนะคะ แล้วก็ฟังเทศน์ฟังธรรมนะคะ ที่วัดใกล้บ้านของตัวเองนะคะ เพื่อที่จะหนึ่งก็คือได้ที่ตัวเองนะคะ ตัวเองก็จะได้มีบุญนะคะ ติดไปในภายภาคหน้านะคะ แล้วก็หมู่ญาตินะคะ หมู่ญาติที่ได้จากไปแล้วนะคะ ก็รอคอยบุญเราอยู่นะคะ ก็เป็นโอกาสอันดีในวันพระสิบห้าค่ำที่เป็นวันพระใหญ่ในการที่จะได้เอาบุญให้กับหมู่ญาติค่ะ
ทางด้านธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ จัดโครงการบรรพชาสามเณรลูกแก้ว รุ่นที่ สามสิบแปด ครั้งที่สอง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ โดยในโครงการมีนักเรียนชายจากโรงเรียนที่อยู่ใกล้ธุดงคสถานล้านนา อำเภอสันทราย เข้ามาร่วมโครงการจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน โดยเมื่อนาคลูกแก้วได้รับการฝึกฝนอบรมตนเองมาอย่างดีแล้ว ก็ได้เข้าสู่พิธีบรรพชา ซึ่งพิธีเริ่มต้นด้วยขบวนนาคลูกแก้ว พร้อมด้วยท่านเจ้าภาพและผู้ปกครอง ได้เวียนประทักษิณรอบรัตนเจดีย์ บูชาพระรัตนตรัย และทำพิธีวันทาเจดีย์ จากนั้นผู้ปกครองได้พร้อมกันที่ศาลาหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ซึ่งนาคลูกแก้วทุกท่านได้เข้ามาคุกเข่าต่อหน้าผู้ปกครอง พร้อมทั้งกล่าวคำขอขมาในสิ่งที่ได้ผิดพลาดล่วงเกินต่อผู้ปกครอง และหมู่ญาติทั้งหลาย เพื่อที่จะขอลาบวชเป็นสามเณรสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ในโอกาสนี้ผู้ปกครองได้มอบผ้าไตรให้กับนาคลูกแก้วด้วยความปลื้มปิติและซาบซึ้งใจ จากนั้นได้รับความเมตตาจากพระครูโกศลธรรมวิจัย เจ้าคณะอำเภอสันทรายเป็นพระอุปัชฌาย์ให้กับนาคลูกแก้วทั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบ ท่าน เมื่อนาคลูกแก้วได้บรรพชาเป็นสามเณรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คณะผู้ปกครองได้ร่วมกันถวายบาตรและปัจจัยไทยธรรมให้กับสามเณรใหม่ ซึ่งเป็นบุญแรกที่สามเณรใหม่ได้เป็นเนื้อนาบุญให้กับผู้ปกครองและคณะญาติ ในโอกาสนี้สามเณรได้ให้พรเป็นครั้งแรกกับผู้ปกครอง และได้ถ่ายรูปหมู่ร่วมกัน โดยหลังจากนี้สามเณรทุกรูปจะอยู่ในความดูแลของพระอาจารย์และพระพี่เลี้ยง ซึ่งจะได้รับการฝึกฝนอบรมตนเอง ทั้งฝึกการสวดมนต์ นั่งสมาธิ ทำกิจวัตร ทำความสะอาด ดูแลเสนาสนะให้เป็นระเบียบ ออกบิณฑบาตโปรดญาติโยมในหมู่บ้าน ในเขตอำเภอสันทราย เพื่อให้ประชาชนทุกท่านได้มีโอกาสได้ทำบุญกับสามเณร เพราะภาคฤดูร้อนนี้จะมีสามเณรได้มาเป็นเนื้อนาบุญเป็นจำนวนมาก โดยข้อดีของการที่ผู้ปกครองและครูบาอาจารย์ได้สนับสนุนเยาวชนชาย ให้เข้ามาบวชเป็นสามเณรในภาคฤดูร้อนครั้งนี้ ทำให้เยาวชนได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เกิดเป็นบุญกุศลให้กับตนเองและครอบครัว อีกทั้งยังได้มาศึกษาธรรมะในพระพุทธศาสนา เรียนรู้คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฝึกใจให้หยุดนิ่งเป็นสมาธิ และฝึกความดีสากล สะอาด ระเบียบ สุภาพ ตรงต่อเวลา และมีสมาธิ เป็นผู้มีความอดทนต่อกฎระเบียบ และเป็นผู้ที่มีวินัย สามารถอยู่ในสังคมหมู่มากได้ค่ะ ด้านผู้แทนวัดพระธรรมกายนำอาสาสมัครชาวเมียนมากว่า สองร้อย คน จัดสรรสิ่งบรรเทาทุกข์จำนวนกว่า ห้า ตัน เพื่อลงพื้นที่เยียวยาผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวในเมืองมันดาเลและจังหวัดใกล้เคียงค่ะ พระครูสิทธิรัตนวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย พร้อมด้วยผู้แทนคณะสงฆ์และคณะศิษยานุศิษย์หลวงพ่อธรรมชโย ตรวจเยี่ยมโรงครัว จัดทำอาหารกล่องปรุงสุกจำนวน หนึ่งพัน กว่าชุด ที่จัดเตรียมนำส่งองค์กรพัฒนาเอกชน และหน่วยกู้ภัยที่มาร่วมช่วยเหลือผู้รอดชีวิตจากเหตุแผ่นดินไหวในเมืองมันดาเลย์ จากนั้นได้เดินทางไปศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยของคณะสงฆ์มันดาเลย์ เพื่อประชุมคณะทำงานจัดเตรียมงานถวายมหาสังฆทาน หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด วัด ที่ได้รับความเสียหาย โดยได้รับความเมตตาจากสยาดอ พัฒทันตะทุติวาระ ประธานสงฆ์นิกายชเวจิน แห่งรัฐมันดาเลย์ เจ้าอาวาสวัดมหาธรรมิกยามะ ชเวจิน ไตมาจี ได้สำรวจความเสียหายและออกฎีกาอาราธนาพระสังฆาธิการ จากวัดที่ได้รับความเสียหายมารับถวาย ตลอดจนนำกำลังอาสาสมัครชาวเมียนมา สองร้อย คน คัดแยกสิ่งของจำนวนกว่า ห้า ตัน และบรรจุถุงยังชีพกว่า หนึ่งพันสองร้อย ชุด พร้อมทั้งเวชภัณฑ์และสิ่งของจำเป็น เพื่อลงพื้นที่เยียวยาผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวในเมืองมันดาเลย์และจังหวัดใกล้เคียงต่อไปค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เราไปรับชมงานบุญที่ต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่สาม มหาวิทยาลัยโอทาโก ได้เรียนรู้พระพุทธศาสนาและฝึกสมาธิที่อาคารสำนักงานใหญ่ดีรี่ ณ เมืองดันนีดิน ประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ เมื่อวันที่ สิบหก เมษายนที่ผ่านมา ดอกเตอร์อลิซาเบธ คันทรี ได้พานักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่สาม มหาวิทยาลัยโอทาโก ที่ศึกษาวิชาปรัชญาพระพุทธศาสนาเบื้องต้น มาเรียนรู้ทางพระพุทธศาสนา และฝึกสมาธิที่อาคารสำนักงานใหญ่ดีลี่ ณ เมืองดันนีดิน ประเทศนิวซีแลนด์ ในโอกาสนี้พระอาจารย์เอกบดินทร์ ปัญญารัตโน ด็อกเตอร์ ได้เมตตาตอบคำถามของนักศึกษา เช่น สาเหตุของการที่พระอาจารย์มาพำนักที่เมืองดันดินดิน การประยุกต์ใช้หลักอริยสัจสี่ในชีวิตจริง การรักษาพระธรรมวินัยในต่างแดนเป็นต้น นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้แนะนำเรื่องมารยาทและข้อควรปฏิบัติของชาวต่างชาติในการเข้าวัดพุทธไทย ประโยชน์ของสมาธิ วิธีฝึกสมาธิเบื้องต้น ก่อนที่พระอาจารย์จะได้นำนักศึกษาทุกท่านนั่งสมาธิและแผ่เมตตาเป็นเวลา สามสิบ นาที ทั้งยังได้สอบถามผลการปฏิบัติธรรมท้ายรอบ ซึ่งนักศึกษาทุกท่านตอบว่ารู้สึกผ่อนคลาย มีอารมณ์สบาย และอยากนั่งต่อไปเรื่อยๆ สำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับความสนใจจากนักศึกษาเป็นอย่างมาก หลายคนมีคำถามเกี่ยวกับการปฏิบัติสมาธิ และวิถีชีวิตของพระสงฆ์ ทั้งยังได้ลงมือฝึกสมาธิด้วยตนเอง และสัมผัสถึงความสงบภายในจิตใจ เป็นประสบการณ์ที่ลึกซึ้ง และสร้างแรงบันดาลใจให้แก่ผู้เข้าร่วมอย่างแท้จริง ด้านดอกเตอร์อลิซาเบธ ยังได้แสดงความประสงค์ว่าอยากให้มีการจัดกิจกรรมนั่งสมาธิเป็นประจำทุกสัปดาห์ ที่สถาบันวิจัยนานาชาติธรรมชัยดีรี รวมถึงอยากให้มีการเรียนการสอนคอร์สภาษาบาลี ณ สถานที่แห่งนี้ด้วยค่ะ ด้านวัดพระธรรมกายโอซาก้าประเทศญี่ปุ่น ได้จัดกิจกรรมงานบุญเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ค่ะ ภายในงานได้รับความเมตตาจากพระมหากิติฤทธิ์ อิทธิยาโน เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายโอซาก้า ท่านประธานสงฆ์ นำประกอบพิธีกรรมงานบุญ โดยทุกท่านได้ร่วมกันอาราธนาศีลห้า และประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรสุนิดา หมู่ที่มา และกัลยาณมิตรพนิดามิสกะ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ทั้งยังได้น้อมถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายเป็นพิธีกล่าวขอขมาพระรัตนตรัย พร้อมทั้งพิธีสรงน้ำพระ รดน้ำขอพรผู้ใหญ่ และก่อเจดีย์ทราย เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ บรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนานบุญบันเทิง ที่ทุกท่านได้ร่วมกันสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวไทย ในโอกาสนี้ประธานสงฆ์ได้นำกล่าวคำอธิษฐานจิต ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีถวายต้นผ้าป่าสงกรานต์ และถวายจตุปัจจัยไทยธรรม แด่คณะสงฆ์ ซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่น และทุกท่านต่างมีความสุขที่ได้สั่งสมบุญสร้างกุศลให้กับตนเองและหมู่ญาติร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ ที่วัดภาวนาซานดิเอโกประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดกิจกรรม Moonlight Meditation ค่ะ เมื่อเร็วๆนี้ ณ วัดภาวนาซานดิเอโก ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดกิจกรรม Moonlight Meditation หรือปฏิบัติธรรมในวันพระจันทร์เต็มดวง ซึ่งเป็นกิจกรรมปฏิบัติธรรมสำหรับชาวท้องถิ่นประจำเดือน ซึ่งในครั้งนี้มีชาวท้องถิ่นเข้าร่วมกิจกรรม ยี่สิบ ท่าน โดยเริ่มด้วยกิจกรรมสันทนาการ เพื่อให้ชาวท้องถิ่นมีความคุ้นเคยกัน จากนั้นพระปลัดอนุชิต ติขวีโร ได้แนะนำการนั่งสมาธิให้กับคนใหม่ โดยเน้นหลักสติและสบาย และสอนวิธีการใช้บริกรรมนิมิต กับบริกรรมภาวนา ในการแก้อุปสรรคของการปฏิบัติธรรม ก่อนที่ทุกท่านจะได้ปฏิบัติธรรมพร้อมกัน ภายใต้พระจันทร์เต็มดวง จากนั้นพระอาจารย์ได้นำชาวท้องถิ่นแผ่เมตตาให้กับทุกสรรพสัตว์ทั่วทั้งโลกและจักรวาล ก่อนที่ทุกท่านจะวางเทียนไว้บนโต๊ะ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าการที่แสงสว่างของทุกท่านมารวมกันทำให้ความสว่างมากขึ้นฉันใด การที่เราได้แบ่งปันความสุขจากการปฏิบัติธรรมนี้ไปยังคนรอบข้าง ก็จะทำให้แสงสว่างของสังคมรอบๆตัวเราสว่างขึ้นฉันนั้น สันติสุขของโลกก็เกิดขึ้น ถ้าทุกคนได้ทำหน้าที่กัลยาณมิตรให้กับคนรอบข้างของเรา ส่วนในช่วงท้ายพระอาจารย์ได้เมตตาตอบคำถามข้อสงสัยถึงวิธีแก้ปัญหาและอุปสรรค เพื่อเสริมสร้างกำลังใจในการปฏิบัติธรรมให้กับผู้เข้าร่วมปฏิบัติธรรมทุกท่าน และจากการเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ผู้เข้าร่วมปฏิบัติธรรมมีความประทับใจกับการนั่งสมาธิวิชาธรรมกาย และสามารถเข้าถึงความสงบสุขภายในกันได้ทุกท่าน ในวันนี้ชาวท้องถิ่นสองท่าน ได้เชิญเพื่อนๆของตัวเองมาร่วมกิจกรรม Moonlight Meditation เพราะประทับใจและเห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวเองจากการปฏิบัติธรรม จึงอยากจะแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับเพื่อนของตนเอง และตั้งใจจะทำหน้าที่เชิญชวนเพื่อนๆของตัวเองมาร่วมปฏิบัติธรรมในโอกาสต่อไปอีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะในวันนี้บุญ News มีท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตร ทั่วประเทศและในต่างประเทศ เราไปรับชมกันค่ะว่ามีที่ไหนบ้างที่ติดอันดับท็อป สิบ ค่ะ สำหรับท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศมีดังนี้ค่ะ อันดับที่หนึ่ง จังหวัดกาฬสินธุ์ อันดับที่สอง จังหวัดมหาสารคาม อันดับที่สาม จังหวัดอำนาจเจริญ อันดับที่สี่ จังหวัดสุรินทร์ อันดับที่ห้า จังหวัดนครราชสีมา อันดับที่หก จังหวัดลำพูน อันดับที่เจ็ด จังหวัดแพร่ อันดับที่แปด จังหวัดลำปาง อันดับที่เก้า จังหวัดน่าน และอันดับที่สิบ จังหวัดปทุมธานีค่ะ ส่วนท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรในต่างประเทศ มีดังนี้ค่ะ อันดับที่หนึ่ง วัดพระธรรมกายฟลอริดา อันดับที่สอง วัดพระธรรมกายนิวซีแลนด์ อันดับที่สาม วัดพระธรรมกายไต้หวัน อันดับที่สี่ วัดภาวนานางาโน อันดับที่ห้า วัดพระธรรมกายบริสเบน อันดับที่หก วัดพระธรรมกายเบเนลักซ์ อันดับที่เจ็ด วัดพระธรรมกายโอซาก้า อันดับที่แปด วัดพุทธนอร์ทไรน์เวสต์ฟาเรน อันดับที่เก้า วัดพระธรรมกายบรอกโด อันดับที่สิบ วัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ และในช่วงนี้ BOON NEWS มีข่าวประชาสัมพันธ์มาแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบกันค่ะ ขอเชิญผู้มีบุญทุกท่านร่วมใจกันสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตร เนื่องในวันวิสาขบูชา วันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน หก ตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยยอดสวด เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านจบ สวดแล้วสามารถส่งยอดสวดได้ที่ for brighter world dot com ค่ะ และขอเชิญร่วมพิธีถวายมหาสังฆทาน สี่หมื่น กว่าวัดทั่วประเทศ เพื่อกตัญญูบูชาหลวงพ่อธรรมชโย ในวาระอายุวัฒนมงคล แปดสิบเอ็ด ปี ในวันคุ้มครองโลก วันอังคารที่ ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 หรือผู้ประสานงานที่ท่านสังกัดค่ะ และขอเชิญชวนผู้มีบุญทุกท่านสมัครเรียนพระอภิธรรมศึกษา โดยเปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยในวันอาทิตย์ต้นเดือนสามารถสมัครได้ที่บริเวณเสา โอ ยี่สิบหก โอ ยี่สิบเจ็ด สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า สาม ห้า สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง สี่ ค่ะ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารงานบุญที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ และปิดท้ายข่าวบุญในวันนี้กันที่พุทธสุภาษิตบทที่ว่า ตันจะกัมมังกตังสาธุ สิ่งที่ทำแล้วไม่เดือดร้อนในภายหลัง สิ่งนั้นดี สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ